อ้าวแล้วใครมาอยู่ข้างๆกูนี่
ใครไม่รู้ ตีใครไม่รู้นะ ใครมากับเราบ้าง อ๋อมากันหมดเลยเหรอ
อ่า กูชิงกลางก่อนจ้า
แล้วเพื่อนอ่ะ
ยีร่อนจ้า ไม่รู้
เพื่อนก็มาเพื่อนอยู่ด้านล่าง
โอ้มีจ้า มีจ้ามีจ้าโรงพยาบาลมีจ้า
มีรถมาเขียวพี่
อ่ากลับไปเอามาร์คส้มดีกว่า
ข้างหลังมีคนเอารถแล้วนะ
กลับไปเอารถมาร์คส้ม
ด้านล่างมีคนเอาแล้วนะ
ใช่กลับไปเอารถมาร์คส้มมาร์คส้ม รถส้มอ่ะ
รถส้มไปได้สองคน
เข้าบ้าน
เอา
ติดอาวุธ ไอ้เหี้ยหมวกมึงนี่ดีเนาะ
ทำไมอะ หน้ากาก
เจาะรูให้หูออกได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่หน้ากากลิง เวลาใส่หมวกแล้วหูออก <laughs> ยิ่งใส่หมวกสามนะ ผมล่วงหน้าไปฟาร์มในหมู่บ้านนู้นก่อนนะที่ mark อะ
โอเค
น่าจะไม่มีปัญหา น่าจะปลอดภัย บาย
เอ้า อะไรอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร
คืออะไรก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
ตกลงโดนยิงหรือโดนอะไร
โดนยิงโดนยิง เลี้ยวออกไปแล้วนะ ไม่ได้เฉียวที่มันอยู่นะ แต่มันออกมาอยู่บนถนน ผมว่าไม่โดนแล้วนะตอนแรก
แต่พยายามนะ
โอเคพี่ไม่ต้องรีบ สบายสบาย
ไม่แต่พยายามดึงมึงกลับมาให้ได้
เอ่อไม่เป็นไรพี่ พี่เอาที่สองให้ผมก็พอ
ไม่ได้มึงต้องกลับมาเอาเอง
ถ้าผมเอาเองได้ผมก็ทำแล้วพี่ <laughs> ทำหลายรอบแล้วยังไม่ได้พี่ พอพอภารกิจต้องทำได้ที่สองอะแล้วได้แบบที่สามที่สี่ที่ห้าอยู่ประมาณนี้ตลอดเลย ที่ก่อนหน้านี้ตอนไม่มีภารกิจโอ้ที่หนึ่งติดกันยังมีเลย
ใช่ไหม
ใช่
เพื่อนไม่ไปเอารถอ่ะมีรถนะ
มันขึ้นไปยิงคนกัน
โอ้มึงยิงกันเป็นสามชาติโดนไหมนะ
โดนไหมนั่น
ไหนวะ
อะไร ศพผมยังอยู่ <laughs> เรียบที่โล่งๆตรงนั้นแหละ อ่านั่นซ้ายก็ออกมาแล้วนะ ซ้ายวิ่งเข้าบ้านแล้ว เฮ้ย มีรถแดงด้วย
น่าจะไม่มีใครหรอก เรียบร้อย ไอเดียกูตายพ้น
<laughs> ไม่เป็นไร ขอที่สองเนี่ย อย่างเดียวเลย เขาบอกว่าตายแล้วยังดูเพื่อนถือว่านับไง
<laughs> อ๋อ
<laughs> เข้าใจแล้วไงว่าจะไปขอที่สอง
อยู่ตรงไหนนะ
อ่า มาร์คเขียวพี่ มาร์คเขียวขวามือ
อ่ะเดี๋ยวไปดูบ้านนี้ก่อน
โอเค
ว่า ปลอดภัยไหม
ตอนซูมมาไม่เห็นใคร บีบแตรปีนปีนดูไหม มีคนฟาร์มแล้ว ไม่ได้ยินเสียงนะ แต่ถ้ามันนั่งนิ่งก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน ทำไมหิวข้าววะ อ๋อเออ
มึงไม่ได้กินข้าวมึงก็หิวข้าวเป็นธรรมดาไหมอะ
กินแล้ว กินตอนบ่าย บ่ายโมง ทำไมคนเราไม่กินวันละมื้อพอ กินทำไมหลายมื้อ เคยฝึกกินวันละมื้อ
แล้ว
หิวชิบหายเลย
ก็เลยกินวันละสองมื้อ
<laughs> ใช่ก็เลยกินวันละสองแทน แล้วโคตรหิวเลยตอนกินวันละมื้อ โดยเฉพาะก่อนนอนอ่ะ โอ้ยท้องร้อง เขาครากเขาคราก ข่มตาหลับ
ตาหลับขับตานอน
ไม่หลับ <laughs> ครครากครครากอยู่นั่นแหละ บูชิปยังอยู่ ไม่มีใครขโมยไป
ด้านหลังนี่อ่าตรงไหนบ้างอะ
ตั้งไหนอะเสาดึงเหรอ
เออ
โอ้โห นี่เสือกใกล้ซะด้วย มีเสาใกล้กว่านี้ไหม ได้ถ่วงเวลานานๆ <laughs> แต่ไม่ต้องกดดัน เชื่อไหมมาฟาแบบ โดดมาวงสุดท้ายแล้วก็ยิงปุ๊บปังปุ๊บปังปุ๊บปัง ไม่ค่อยกดดันนั่นเลย ถ้าเล่นตั้งแต่แรกนี่กดดัน เราจะไปไหนวะเนี่ย อ๋อ ไม่เป็นไร โห รอดูวงอีกสามสิบวิ วงเปลี่ยนผมโดดพอดี
กูว่ากูจะเข้าไปรับเพื่อนแล้วออกเลย เพื่อนมันจะไปกับกูไหม
ไม่ต้องไปแล้วพี่ พี่ไปถึงกดแตรค้างเลยจนกว่ามันจะขึ้นรถอะ มีสองอย่าง ถ้ามันไม่ขึ้นรถมันก็ยิงหัวพี่อะ
<laughs> เอ้อแม่งมีโคตรมีกำลังใจเลยสัส
<laughs> อ้าว แล้วถ้าสมมติว่าผมไปรับพี่ แล้วผมบีบแตรค้างอยู่หน้าบ้านเลย พี่จะขึ้นรถหรือยิงผมอะ <laughs> ใช่ไหม <laughs> ปีนปีนนะนี่ มีมาคน <laughs> เหมือนเหมือนเล่นแล้วผมต่อให้คนอื่นเล่นไปก่อนอะ เดี๋ยวดูจากของก็ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่โอ้โห พี่เก็บผ้าพันแผลเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ แล้วลูกเขียวมีสำรองสามสิบนัดเอง
<laughs>
ที่เหลือยัดอยู่ในปืนหมดแล้ว สาม สอง หนึ่ง โอเค
มึง
ไปรถฮอกนะ
ไปลงไหน
รถฮอก รถฮอก
มาร์ค
มาเขียว มาสี่
โอเค
ถ้าไม่มีคนก็เอาที่นั่น ไม่น่าจะมี ไม่มีใครโดดถึงหรอกแถวเนี้ย รถฮอกก็ของไม่ค่อยดีหลังๆ รู้สึกของเกลือเยอะ
เกลือซะเยอะ
ใช่ เกลือซะเยอะ มีคนไหมเนี่ย ไม่น่าจะมี ไม่น่าจะมีใคร น่าจะโล่ง ต่อให้คนอื่นเล่นไปก่อน ครึ่งนึง เรามาเล่นครึ่งหลังกัน
รอให้คนอื่นเล่นไปก่อน
ใช่ ใช้คำว่ารอให้คนอื่นเล่นไปก่อน ดูดีนะใช้คำพูด <laughs> ความเป็นจริง โดนยิงตายแต่ต้นเกม
ไม่กูตายก่อน
ตายแต่ต้นเกมเลย ของก็ไม่ทันฟาร์มไปด้วยซ้ำตายแล้ว อนาถไหมล่ะ โอเค
กูมาหามึงละ
มามามาฟาร์มได้ ฟาร์มได้ ฟรีรูทพี่ ผมเลี้ยง อย่าชนผมนะ <laughs> อันตราย เตือนไว้ก่อน ไอ้ชอบขับรถชนพวกเดียวกันนี่มันอันตรายจริง
อ่ะเหี้ยอะไรนี่มาถึงมึงก็เอาเลยเหรอ
ๆ ใช่ รีบจัดจัด โอ้โห รถมาหลังอีกแล้ว
แล้วใครมาอีกอะ
เอาด้วยนะ ดูท่าทาง อ้อมหลังด้วยนะ เข้าไหม ไม่เข้าใช่ไหม
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
เข้าเหรอ
มันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้วเรียบร้อย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แถวนี้มีเสาดึงอยู่ น็อก ตายหมด
โอ้โหเอาจนตายหมดกูล่วงอยู่ตัวเดียว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จะไปดึงให้
แล้วนู่น <laughs> ที่ดึงเป่งเป่งเป่งอยู่นู่น
แย่ว่ะ เดี๋ยวดู
เอารถไปเอารถไปไปดึงที่อื่น
ดึงนอกวงได้ไหม
ได้เอารถไป
นี่กำลังวิ่งไป สีสวยไปเมื่อกี้ วงสาม ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อยู่ไปว่าไม่ได้
<laughs> จะไปหน้าพี่ มันเอาหลังไป มันไม่เอาหน้าไป
เออเข้าใจกูรู้สึกว่ากูเบรกมือได้บ่อยมากเลยไอ้แบบเนี้ย
นี่ไม่ได้แตะเบรกเลยนะ เบรกตั้งดับบิวตั้งสเปซบาร์ไม่ได้แตะเลย
ใช่
แล้วเมื่อกี้ผมเอา
เอาคันใหม่ไป
เข้าคันใหม่กลับ แล้วเมื่อกี้ผมยิงช่วยพี่ เหลือจะเชื่อว่ายิงโดน
อ่า ใช่
ใช้ ใช้ อ่า เอ เค
ใช้อากา
ปืน ปืนที่แบบ ร้อยวันพันปีไม่หยิบไปเล่นอะ
หิน
ว้าอย่าเป๊ะอย่าเป๊ะ มึงก็ไปหน้าที่มึงจะตะแคงข้างไปทำไม ลำบากขับรถเกมนี้
กูจะไปเก็บศพตัวเอง จะลงไปเก็บศพตัวเองหรือจะเก็บศพเพื่อนไอ้ตรงนี้ดี
ว้าย
ไอ้เหี้ย
ยิงทำไม ใครยิงใครยิงเมื่อกี้ใครยิง
โอ
มึงยิงเหร้อ
ย
ยิงเหรอมึงยิงเหรอมึงยิงเหรอ
โอ้บีแซดอีก
มาแล้ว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 
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยเฮียเจ็บหนักเพื่อนเจ็บหนักมาก นั่นแหละเพื่อน เออหมด
หมดหมดหมดกูก็หมดอะไรจะเล่นเลย
ดึงใครก่อนต้องไปดึงเพื่อนก่อน
แล้วแต่มึงเลย
ว่าต้องดึงเพื่อนก่อนเพื่อนรถมากกว่าพี่รีบคานเข้ามา
มันไปมันมันไปดึงเพื่อนมันอ้อมันดึงกู
ไม่ไหม ผมต้องดึงเพื่อนมันเพราะเพื่อนมันรถเร็วกว่า ไอ้
เจ็ดหก ห้าสี่ สามสองหนึ่ง
โอเค
ศูนย์
ไปเก็บศพตัวเองไปเก็บศพตัวเอง เอาวะอาก้าก็อาก้าวะขี้เกียจเปลี่ยนแล้ว มีอะไรบ้าง ไปพี่ขึ้นรถมาเร็ว
กูขับไหม
พยายาม พยายามเลี้ยวหลบเลยนะ ไม่เป็นไรพี่ ผมอุตส่าห์ใช้รถป้ายทะเบียนหมาน้อยนะ
ไปตามเพื่อน
นี่เลี้ยวออกมาแล้ว ถ้าไปไปรถเพื่อนเลยไปรถเพื่อน เอ้ยมันไม่ยอมไม่ไปอ่ะ โอ้ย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 ไป ไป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  หาจังหวะขึ้นรถไม่ทัน ไม่เอาบ้านนี้อยู่นอกวงที่จริงไม่จำเป็นต้องทิ่มก็ได้ อยู่ในบ้าน เหลือเพื่อนคนเดียวอีกแก มันมาแล้ว เฮ้ย <laughs> ตายแล้ว เอ้ยมาดึงพี่เชาก่อน
ไอ้เหี้ยโดดมาเลย
โดดเข้ามายิง โดดมายิง
ไอ้สัส อุบาทมาก